ครับผมกำลังจะลงเรือ ไป เมือง กาเมานะครับเรือลำนี้ เล็กๆต้อง ลงไปเลย เห็นพี่จิ๊บบอกว่าต้องใช้เวลา สามถึงสี่ชั่วโมงนะครับ
Ba anh đẹp trai ngồi ghế đó vừa.
โอเค
Giờ tới đâu hai ảnh đâu?
Tàu đây là đi đâu? Đi Sông Đốc. Sông Đốc là ở đâu?
เข้ามานั่ง
Không.
โอเค
Sông Đốc là cuối bến tàu.
เข้ามานั่งเลย เรือกำลังแล่นออกจากฝั่งแล้วครับ โอ้นี่เป็นแพขนานยนต์ครับ มอไซค์ ลงไปก็คงข้าม สองฝั่งแล้วก็มองไปก็มี ทางที่คอนเน็กต่อไปกับน่าจะเป็น ทะเลนะครับนะฝั่งอ่าวไทยหรือเปล่าครับ ยาวไปทางออกไปทางทะเลได้ แล้วก็ ทางนี้ก็เหมือนจะเป็นทางอู่ต่อเรือนะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะ เต็มไปด้วยผักตบชวาเหมือนกัน ทางแถบนี้ก็คล้ายๆกับเมืองไทยเหมือนกันนะ จากผมหลับไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบนาทีครับเรือก็มาถึง เอ่อเรียกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นร้านขายอาหาร มีที่พักให้นอนด้วย นี่ถ้าดูเข้าไปลึกๆครับ เวียดนามจะมีจุดให้นอนพัก เป็นเปล เกือบทั่วประเทศเท่าที่เห็นมานะครับหลังจากที่รถวิ่งเมื่อวานตอนเย็นๆมา เราเดินทางมาทั้งหมดเกือบสามชั่วโมงนะครับ ก็ มาถึง เมืองคัดเมา